สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel วันนี้เราจะมากินยำอะไรกัปตันนี่
ยำมาม่า
ยำปูอัดนะคะ เราซื้อมาแล้วก็มาลวกเส้นมาม่าเอง หมูทอดค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็มีหอมเจียวนี่ ทุกคนเราแยกน้ำยำมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกัน ใส่ในยำเลย มาจ้ะทุกคนมากินยำกันจ้าอ้าว
ไม่เปื้อนหมูเลยนะ
ลูกชายบอก
สวัสดีครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินยำครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel มาจากทุกคนกินยำปูอัดนี่ จับให้ดูก่อน อืมเดี๋ยวก่อนลูก มา เดี๋ยวจะแบ่งให้ลูกชายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ด อ่ะ มาเส้น เอาน้ำยำไหมแม่จะคลุกเลยนะ
อืมเอาผงมาม่า
เดี๋ยวกัปตันจะเผ็ด เอาน้ำยำนี่ก็ได้ ผงมาม่าไม่ต้องใส่หรอกมันเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวอ่ะไม่อยากชอบน้ำยำอ่ะไม่เอาอ่ะ
นี่นะคะ เราจะทำการแบ่งให้ลูกชายก่อน
ใส่หัวหอมใส่ผักชี
เอาหอมแดงด้วยใช่ไหม
ใส่หอมแดงผักชีแล้วก็ข้าวโพด
อ่ะข้าวโพดหนึ่งชิ้นก็พอละ
ผักชี
อ่ะผักชีนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะทำการยำ
ไว้เอาน้ำให้หน่อย
ก็เอาน้ำที่แม่นี่แหละนี่นะคะ
แล้วก็ใส่กระเทียม
นี่ซื้อหอมเจียวมา
หอมเจียวใส่
สิบบาท
หอมเจียวใส่ด้วย
ลูกชายบอกว่าเอาหอมเจียวด้วยนะคะ อากาศร้อนมากนะทุกคน
อากาศร้อนต้องกินเย็น
ต้องกินเย็นๆ
เทลงไปเลยสิ
ๆอืมไอติม
เดี๋ยวเทโรย อ่ะเราก็จะแบ่งหมูให้ลูกนะคะ อ่า นี่ของลูกชาย กินนี่แหละไม่ต้องใส่พริกใส่อะไรหรอกลูก เดี๋ยวปวดท้อง
อืม
เอาปวดอีกไหม
จะไม่เปื้อน
เมื่อกี้ที่ตอนเย็นปวดท้องกินไข่
เปื้อนน้ำยำ
เดี๋ยวท้องเสียอ่ะ กินจืดๆนี่แหละ อ่ะ ขยำเลย
ใช่
อันนี้แม่จะยำแล้วนะ
ใช่อืม
นี่ทุกคน ห้าสิบบาทคือคุ้มนะคะ คือเขาให้เยอะมากเนี่ย
อืม
อย่าทำเสียงดังลูก นี่ทุกคนให้ดูเลย ปูอัดเกรดดีนะคะเนี่ย เกรดอย่างดี ชิมเลย
เลย
น้ำยำ สูตรปลาร้า ใครจะเอาปลาร้าไม่ปลาร้าบอกพ่อค้าได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาช้อนตักนะคะ จะไม่ใส่หมด เพราะว่ามันจะเผ็ด นี่ราดไปเลยทุกคน แต่ถ้าให้เขายำเลย เขาก็จะใส่น้ำยำมาเลยนะ มันก็สูตรเดียวกันแหละทุกคน อืม เอาลงไปสี่ช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะเผ็ด
อืมจุ่มน้ำจิ้ม
ถ้าเกิดว่ามัน ไม่แซ่บก็ค่อยราดให้หมดเลยทุกคน เฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างคะ น่ากินไหม น่ากินไหมกัปตัน
น่ากินครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
อืม
ผมอ่ะ
แล้วก็โรยนี่นะคะ หอมเจียว ถ้วยละสิบบาท แค่นี้ก่อน มาจากทุกคน แซ่บๆนัวๆเลย จากนั้นก็ทำการ โคเลหรือว่ายั่วยั่วลงไปนะ ถ้าเราแบบว่า เอาเป็นขนมจีนก็ได้เนาะ เส้นขนมจีนอย่างเงี้ย
มา
อืม
มา
ทุกคนข้าวโพด
มาผมต้องขนอ
อืม พอดีทุกคนใส่แค่ นี้มันเผ็ด อืม กะว่าจะไม่เผ็ดนะ อืม มียำทุกอย่างทุกคน กุ้งสดหอยแครงหอยนางรม แล้วก็อะไรไม่ได้เอาไหน
ไหนข้างล่าง
นี่เป็นหมูทอดนะคะ อุดหนุนพี่ที่รู้จักกัน
แม่ ออกมา
กินเลยลูก อืม แซ่บอ่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเข้ากันได้ เราซื้อแต่ยำปูอัดแล้วก็เอาเส้นมาม่าลวกเอง ถ้าเราสั่งแบบว่า ให้เขามีเส้นมาม่าด้วยเนี่ย มันจะเพิ่มอีกนะทุกคน เป็นแปดสิบอ่ะ เคยซื้ออ่ะ
อืม
แต่มันเป็นทะเลเนาะ มันก็แพงหน่อย อืม
เอาเลยนะโอ้โห
สว่างเลยอ่ะทุกคนนี่
ลืมดู
มะเขือเทศ
อ่าแล้วอ่ะ
ข้าวโพด
ดันบอก
อืม อืม
ดันบอก
มันก็ใกล้
ลอยก็ได้ไม่ต้องดันละ
ผมผม
อ่ะลูกชายบอกเลย
ก็ฝากไว้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับใครอ่ะให้ช่องแบบอันนี้วันนี้ขอลาไปก่อน มาครับบ๊ายบาย
เต็มปากเลยนะคะทุกคนขอโทษทีค่ะ
กินอยู่กินแบบกินอยู่
ค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเราเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะ ทำอะไรกินหรือว่าซื้ออะไรมากินเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูตลอดจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ นี่ทุกคน แซ่บนัว อร่อยมาก จี๊ดจ๊าด อ้าว ตากล้อง